วันที่พี่ธีมาตัดแต่งทรงผม ใช่ละค่ะ ตัดผมวันนั้นลงวันนี้ คิวที่รอลงอัพโหลดให้เพื่อนๆได้ชมนี่คิวเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนใจเย็นนิดนึงนะ ใครที่จำกันได้ที่พี่ธีเขาไปตัดแต่งทรงผมมานะคะ ไปที่ร้านเดิมแล้วก็ไปหาช่างประจำคือช่างท่านนี้แหละ ปรากฏว่าช่างประจำย้ายมาอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ เพราะว่ามาช่วยร้านทางนี้ ใครที่ยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เราก็เลือกทรงผมที่ตามไว้บอร์ดเลยค่ะ แปะติดข้างร้านเราก็ไปเลือกทรงแล้วก็ให้พี่ช่างเขาตัดให้ แต่รอบนี้ถามพี่ธีว่าพี่ธีจะเอาทรงเดิมหรือว่าทรง two block พี่ธีก็เลยบอกว่าขอ two block แล้วกันครับ งั้นก็จัดไปตามที่พี่ธีชอบแล้วกันนะ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์บางคนก็บอกว่าชอบทรงก่อน บางคนก็บอกว่าชอบทรงนี้ หรือว่าใครชอบทรงไหนคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะ ออกจากบ้านห้าทุ่มจนเข้าบ้านสองทุ่มจนไฟหน้าหมู่บ้านเปิดแบบนี้ละค่ะ แล้วเจอกันรอบหน้านะ ทรงใหม่
ทานเยอะๆนะครับ ให้เขาทานก่อน พี่ธีครับ วันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายทำข้อสอบให้ได้เยอะๆนะครับ อย่าชิวเกินนะ
สวัสดีครับวันนี้ผมสอบวันสุดท้ายแล้วนะครับมูเด้ วันนี้ วันศุกร์ ตอนเย็นเจอกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเจอกันวันศุกร์บอกแม่หน่อย
เพราะว่าจะเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนวันศุกร์ แต่วันนี้สอบปวน
ทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
มามิอดเนี่ย
ทำไมอุ้ยพี่ดีพูดไปเรื่อยเพราะว่า อ่ะแอบไป จะไปทางไหน ไปด้านนู้นเหรอ อ๋อ เจอเพื่อนค่ะ เจอเพื่อน อ่ะพี่ดีพี่ดีครับ พี่ดีครับ พี่ดีครับ
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ยังไงมันมีแต่การหลอกลวง ล้างรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำไมทำแค่ ห้า นาที แล้วทำไมผมสั่งข้าวราดแกงทำไมได้แกงราดข้าว
มาแล้ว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  เปลี่ยนแล้วล่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อยไหม เมื่อยไหมลูก ตื่นเช้ามากกะยังดอกกับพี่น้อง <laughs> Good morning ครับ Good morning ครับผม โอ้ย เอาอะไรเด้อหมูเด้งป่วนแล้วบัดนี้